เอาแล้วเห็นจริงๆเขาว่าฉี่ใส่จริงไหม
ฉี่จริง
ฉี่จริงนะ
ฉี่จริงครับ
เออเหตุผลเพราะอะไรแค้นมากเลยไง
ฉี่จริงเพราะมันไปท้าทายว่า
มันท้าทาย
เก้าคนอย่างมึงอ่ะจะมีน้ำหน้าไปทำกูได้อีกควาย
เขาถามน้องเป็นไรบ้างน้องไม่สบายบอกผมไม่ได้ไม่สบายพี่ผมรู้สึกว่าโลกมันมืดเหลือเกิน
โอ้โห เรื่องราวสุดช็อกค่ะ หนุ่มแจ้งความกับตำรวจนะคะ ถูกเจ๊ข้าวเจ้าแม่เงินกู้ผู้มีอิทธิพลในจังหวัดสระบุรี สั่งให้ลูกน้องจับกดลงกับพื้น พร้อมปัสสาวะรดหน้านะคะ เพื่อสั่งสอนหนุ่มคนนี้ที่พูดจาสามหาว และยังถ่ายคลิปประจานลง Facebook อีกด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
เราเรานอนไหน
นอนอย่างนี้
นอนอย่างนี้ แล้วก็
แล้วเขาเขา
เขาคว่ำมาอย่างนี้เลยใช่ไหม
คว่ำอย่างนี้เลยขาทางนี้
เอาหน้ามาหาเรา
คว่ำอย่างเงี้ยยืนยืนคว่ำผมอย่างเงี้ย แล้วก็ฉี่ใส่หน้า
ฉี่หน้าเลย อ๋อตอนนั้นเขาไม่ได้ใส่กางเกงในนะ
ผมก็
ไม่รู้ปิดตาปิดหน้า
ผมก็ไม่ได้ไปเห็น
อ่าอ่าโอเค อ่าโอเค หลังจากอาทิตย์แล้วแล้วเขามีการทำร้ายเราไหม
ไม่มีเขาก็ด่าว่าผมก็เรื่อง ไม่ได้ฟังเพราะตรงว่าผมรู้สึกชามากแบบตกใจอะ
ตกใจได้ทำอย่างนี้
ว่าคนที่เรานับถือเป็นเจ้านาย มาตลอดสี่ปี
อายุเขาประมาณเท่าไหร่
สามสิบสอง
สามสอง
ผมสามสิบสี่
เรารุ่นพี่เขา
ผมเป็นรุ่นพี่ผมช็อกอะคนที่เราเคยนับถือทำไมทำกับเราอย่างนี้ผมก็นั่งหน้าชากับทางกองปราบไปประมาณครึ่งชั่วโมงเขาก็ถามน้องเป็นไรบ้างน้องไม่สบายบอกผมไม่ได้ไม่สบายพี่ผมรู้สึกว่าโลกมันมืดเหลือเกิน
หลังจาก
เขาก็อธิบายน้องแบบว่าก็คือแบบว่าจุดจุดจู่อ่ะน้องอยากให้พี่อ่ะบุกเข้าบ้านของคนนึงไปขอหมายศาลเพราะคำพูดของของเราเหรอมันเป็นไปไม่ได้เขาก็อธิบายขั้นตอนกระบวนการว่ามันต้องมีหลักฐานมันต้องมีอ่ะครับพี่
คิดว่า เขาจะเอาจริงไหมที่ว่า
อ่าคือถามว่าอาจจะรอให้เรื่องเงียบก่อน แต่เอาแน่
เขาเป็นคนนิสัยคนนิสัย
นิสัยเขาคือแบบว่ายังไงบทใจดีเขาใจเขาเป็นคนใจดีนะผมทำงานเขามาสี่ปีอ่ะเขาเป็นคนดีคนหนึ่งเลยล่ะ แต่ว่าสวดมนต์ทุกวันพระไหว้พระทุกวันพระปล่อยปล่อยปลาชอบทำบุญ แต่ถามว่าถ้าใครทำให้แบบหงุดหงิดอารมณ์เสียเงี้ยเขาก็จะเป็นอีกคนนึงไปเลย อารมณ์เกรี้ยวกราดรุนแรง พร้อมแบบคือแบบว่า ยังไงอ่ะทำได้ทำได้ทุกอย่างของกูได้สะใจอ่ะ
ทำลุยนะ
ครับผมแต่คือแบบว่าใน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 บทอารมณ์ดีๆเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งเลยล่ะ ผมเคยเคารพนับถือเขามากๆนะผมผมเคยเรียกเขาว่าแม่ด้วยซ้ำไป
เราเขาอายุเท่าสามสิบสองใช่ไหม
เขาสามสิบสองครับผมผมสามสิบสี่
สาเหตุที่ไปร้องกองปราบนี่เพราะอะไร
อ่าคือแบบว่าคืออย่างนี้ เหตุผลที่แบบว่าไปร้องกองปราบคือว่าคุณพระพรเหตุเกิดวันที่สิบแปดใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่ามาแจ้งที่สภ.หลาลีแล้วแบบ มันนานเกินคดีไม่คืบหน้าอะไรเลยแล้วนี้อ่าตั้งแต่คือวันที่สิบแปดตอนประมาณสองทุ่ม
เดือนไหน
เดือนเนี้ย ที่ผ่านมาครับผม
จริงๆแล้วในความของเราเราพร้อมที่จะยอมรับผิดในในส่วนตอนที่เราไปเข้าไปหาเขา
อ่าอ่าเดี๋ยวก่อนพี่ยอมยอมรับผิดคือ
ยอมรับผิดว่าคือไม่เข้าไปขอโทษเขา
อ่ะคือถามว่าอย่างนี้อ่ะผมจะเล่าผมจะเล่าเหตุการณ์คืนนั้นให้ฟังนะหลังอ่ะเวลาวันที่ยี่สิบเก้าตอนสี่ทุ่มครึ่ง หน้าคลินิกธารเวช ตรงตรงการไฟฟ้าผมเห็นรถรถเก๋งอ่ะสีขาวไม่ติดแผ่นแปะแผ่นทะเบียนผมรู้ว่ารถใครเป็นรถแบบว่ายังไงทีมทวงหนี้ของคุณข้าวเขา อ่ะมานี้จุดประสงค์ไม่ดีแน่ๆเราก็เลยหนี จนเขาโทรมา แบบว่าข่มขู่มึงอยากตายเหรอมึงไปขอโทษเขานะ ผมเลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยปัญหามันเกิดจากแค่ Facebook เล็กๆเองอะทำไมต้องแบบต้องส่งคนมาละลานขนาดนี้ ผมก็เลยทักไปผมจะเข้าไปขอโทษนะ ห้าทุ่มครึ่งผมก็เข้าไปหาเขาที่บ้าน เพื่อไปขอโทษ ผมมาเป็นปั๊บพวกบอกมึงนอน มึงนอนเลย ผมก็กะแบบคงจะเหยียบหน้าคงจะกระทืบเราก็ยอมเพื่อให้เรื่องมันจบจบจบซะอยากกระทืบกูก็กระทืบเลย แต่ไม่พวกยืนเสร็จปั๊บเยี่ยวใส่หน้าผมเลย ผมตัวชาดิแข็งเลยเป็นสิบนาทีอ่ะช็อกอะพี่
แล้วเหตุจริงๆเขาว่าฉี่ใส่จริงไหม
ฉี่จริง
ฉี่จริงนะ
ฉี่จริงครับ
เออเหตุผลเพราะอะไรแค้นมากเลยไง
ฉี่จริงเพราะมันไปท้าทายว่า
มันท้าทาย
เก้าคนอย่างมึงอ่ะจะมีน้ำหน้าไปทำกูได้อีกควายแล้วคนที่ชุบเลี้ยงก็เป็นน้าชุบเลี้ยงมันมาน้าโมโหไหมโอ้โหแล้วกดไม่ว่ามันผมเนี่ย เป็นน้องพี่ชายพี่อาร์มเข้ามาขอโทษเขาดีๆนะเพราะเขาเลี้ยงพี่มาทำงี้ไม่ถูกเขาจะถูกจะผิดอะไรเขาเลี้ยงพี่มาถูกป่ะ
เข้านอกออกในได้ตลอด
ไม่ผมไม่จะไม่ต้องขอโทษมันหรือว่าอย่างงี้ไอเราเป็นน้องเราก็โอ้โหแล้วยิ่งทำมากกว่านี้เลยนะถ้ามันสมประกอบมันนะ
ไม่มีการ
โอ้โหไม่มี ไม่มีครับหมดนะมันไม่ใช่แค่ว่าอ่าจะไปบอกว่าที่ข้าวโมโหแต่มันน่ะจุดประกายจุดให้เขาเดือดจุดให้เขาโมโหก่อนจริงไหม
มัน
คนเราอะนะ
ก่อนทุกอย่างนะที่จะโพส
เคยคุยครับ
ไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่วันหนึ่ง
แล้วก็ท้าทาย
อะไรอย่างเงี้ยเป็นนะนะก็หลุดนะก็เอาไม่ไหวมันก็มันคนเรามีจุดสูงสุดในตัวเอง
แล้วอีกอย่างอย่างนึงก็บอกว่ามีคนตามใช้รถเก๋งตามจริงไหม
มีคนตามจริงแต่ไม่ได้ไปตามจริงตามอะไรเงี้ยนะตาม
ดูเฉย
แต่กูจะเอามึงมากราบพี่กูอย่างเงี้ยใช่
ไอ้ที่ตามเราก็ยอมรับเราตาม
แต่ห้ามจะไม่ได้มาตามยิงตามอะไร
อะไรขนาดนั้น
โอ้ไม่มีปืนไม่มีด้วยไม่มีไม่อะไรเลยนะ
เราไม่ได้มีอิทธิพลอะไรขนาดนั้นมันแบบมันเกิน
เกินเกินความจริงเกินเกินกว่าเหตุ
ก็เหมือนเนี่ยผมมีรถผมก็ไปจอดดูเฉย
จอดดูตามเงี้ย
จะเรียกโทรเรียกให้มาให้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยจะได้เคลียร์จะได้จบ
โทรก็ไม่ค่อยรับแบบ ออกลูกนักเลงเดียวอะ
ไปดูในการที่เขาโพสต์ในคอมเมนต์ในอะไรเถอะมันมีทั้งสองฝ่าย
ลบไปแล้ว
แล้วที่มันโพสต์ไปเนี่ยมันก็ลบไปทั้งหมดแล้วตั้งหลายอย่างที่มันโพสต์มา
ไอ้คนชื่อปั๊บเนี่ยนะ
ใช่
เป็นเลขาอยู่ที่บ้านอยู่ก่อน
ใช่เป็นเลขาแล้วแบบ ก็โกงอะนะคือเขาก็ เอามาชุบเลี้ยงมาอะไรเหมือนกันเนี่ยแหละ
อ่า
ให้โอกาส
ให้โอกาสทุกอย่างคือในสระบุรีใครไม่เอาเขาเอาเขาช่วยเหลือ
อืม
คนเขารู้กันเยอะถ้าในสระบุรีนะ
ครับผม
ก็คือก็รอบแรกมาโกงโกงไปหนึ่งครั้ง
โกงกี่ครั้งบอกน้าเลยเออ
โกงไปสามครั้ง
เออ
ครั้งแรกเท่าไหร่
ครั้งเป็นแสนครั้งสองก็เป็นแสน
ตอแหลว่าห้าหมื่นนะดูดิ
ครั้งสามใช่ครั้งสามนี่น่าจะหลักหมื่นแต่ก็ก็น่าจะเกือบแสนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
นี่ขอพูดหน่อย โอ้โหมันมีห้าหมื่นแน่นอนที่เสียเลย
คือทางเนี้ยเขาก็แบบเออเห็นเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนด้วยแหละ ก็คือแบบเออไม่ถือโทษโกรธจนครั้งสุดท้ายไม่ไหวที่ไปอาจจะไปทำร้ายร่างกายเขาแต่ไม่ได้มีใครลุมนะก็
เราไปล้อมไว้เฉยใ
ผู้หญิงกับผู้หญิง
ใช่
ช่
ลักษณะเราผู้หญิงกับผู้หญิงใช่ไหม
ใช่แต่ว่าพวก
ใช่
อ่า
ผมก็ไปล้อมไว้ไม่ได้ไปลุมลง
อ่าโอเคครับ
ใช่
แต่เราก็ไม่มีการผู้ชายลงมืออะไรนะ
ลงลง ไม่มีไม่มีลุ
ไม่มี
แต่
มแน่นอนครับ
ไม่มีลงมือผู้ชายไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็เรียกทางทางผู้เสียหายครับมามาสอบถามปากคำนะครับ
ในอาร์มนะครับ
ฮะ
ครับ แล้วทีนี้ตอนต่อไปขั้นตอนแบบจะทำไงต่อครับ
ก็เดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐานก่อนว่ามีความผิดอะไรถึงไหนยังไงเดี๋ยวก็ต้องเรียกทางคู่กรณีฝ่ายหนึ่งมา
อืม
มาอีกอีกทีนึงครับมาสอบถามว่า ได้เกิดเหตุอะไรไงจริงหรือเปล่าเราต้องให้ความให้ให้ ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง